สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยก็มีจัดส่งรถไถอิเซกิคันนี้เป็นมือสองนะคะ รุ่น เอ็น ที ห้าสี่สอง หรือขนาด สี่สิบสอง แรงม้าของเรานั่นเองสำหรับคันนี้เป็นรถมือสองที่ผ่อนได้ด้วย วันนี้ปุ้ยจะส่งที่จังหวัดสุโขทัยให้พี่พึ่งพี่ต้อมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะรถไถผ่อนมือสองแบบนี้นะคะ มือสองแบบผ่อนนะ จะมีผ่อนได้เฉพาะตัวรถกับใบดันดินเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ แล้วก็อยากจะได้รถไถมือสองแบบผ่อนแบบนี้ไปใช้งานนะคะ แถมเรามีรับประกันด้วย หก เดือนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งรถให้พี่พึ่งกับพี่ต้อมกัน ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่สุโขทัยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะเอารถลงส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สำหรับรถไถคันนี้นะคะเป็น เอ็น ที ห้าสี่สอง ขนาด สี่สิบสอง แรงม้า เป็นมือสองด้วย และสามารถผ่อนได้แล้วนะคะตอนนี้ ซึ่งผ่อนได้นานสูงสุด ห้า ปีนะคะ และที่สำคัญเรามีประกันให้ด้วย หก เดือน หรือ ห้าร้อย ชั่วโมงนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้สั่งซื้อมาพร้อมกับใบดันดินนะคะ และลูกค้านำรถเก่ามาตีเทิร์นเป็นรถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นั่นเองนะคะ หากพี่ๆสงสัยนะคะในการทำสัญญานะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงห้า วันทำการเท่านั้นนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกง่ายด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะ ตอนนี้รถก็ลงจอดที่บ้านพี่พึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ปุ้ยให้พี่พึ่งกับพี่ต้อมตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถคันนี้นะคะ ที่ปุ้ยเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะทำการแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับรถไถอิเซกิมือสองคันนี้ให้กับพี่ต้อมนะคะ เพื่อจะได้ใช้งานได้ถูกวิธี แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
มันก็จะมีที่บอกว่าเรารับประกันหรือไม่รับประกันอะไรบ้างนะคะ ระยะเวลารับประกัน หก เดือนหรือ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ นับตั้งแต่วันรับรับรถนะค่ะจ้ะเสร็จแล้วมันก็จะมีบอกว่า ปุ้ยรับประกันอะไรบ้างแล้วไม่รับประกันอะไรบ้างเนี่ยค่ะ รายการต่างๆที่ไม่ได้รวมอยู่ใน ประกันนะคะ ก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่องเพราะมันสึกหรอต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็ไส้กรองไฮดรอลิกมันถึงชั่วโมงมันก็ต้องเปลี่ยน ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ ให้กับพี่ต้อม ตอนนี้ปุ้ยก็จะส่งมอบรถให้พี่ต้อมกับพี่พึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จังหวัดสุโขทัย ต้องขอบพระคุณพี่ต้อมพี่พึ่งมากๆเลยที่ไว้ใจเลือกใช้รถไถอิเซกิมือสองกับปุ้ยนะคะ แล้วขอฝากช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามรับชมการรีวิวรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองต่างๆนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขายเงินสดให้
ตอนนี้ปุ้ยก็จะส่งรถไถอิเซกิมือสองให้กับพี่พึ่งพี่ต้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ต้อมพี่พึ่งมากๆเลยที่ไว้ใจเลือกซื้อรถไถอิเซกิมือสองกับปุ้ยนะคะ สุดท้ายนี้ปุ้ยขอฝากช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามรับชมการรีวิวรถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองต่างๆ ขอบพระคุณมากค่ะ